มาไล่คนอีหยังเย้
นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกครับที่ ใช้รถบดนะครับ ลากรถหกล้อครับ เนื่องจากรถหกล้อเราก็ติดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า สามารถลากได้ไหมฮะ ดูครับดูครับนี่ครับดู หกล้อครับคนแกลบ ใครว่าแกลบเบาครับ มาดูครับ ซอยยี่สิบห้าบ้านตะเตียวนะครับ ซอยยี่สิบห้าบ้านตะเตียว เรามาดูว่ารถบดจะมีแรงลากพอไหมครับ หรือว่าแค่ชิวๆค่าลากตกลงกันไว้สองร้อยบาท ค่าลากเราตกลงกันสองร้อยบาทครับ ไม่รู้ว่า จะลากขึ้นหรือเปล่าครับเรามาชมกันนะ
ไม่นาดอกเดี๋ยวออกรายการ คนที่เห็นไหม
เมียน้อยจำนาได้
พี่มานั่งดูพี่มานั่งดู
อันนี้ซื้อยังนี่ซื้อเพจส่งยังนี่
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจดให้มันช่องมันยาก ไอ้ YouTube YouTube
เออไหนยูทูบยังส่งยัง
มันเป็นภาษาอังกฤษ บอกยากอยู่
เอาถอยเบิ้งเกียร์หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวจดให้
เอาคนขึ้นรถนะ เลย ปวดหลัง เข้าขางทหารอยู่ ต้องให้เมียมาดึงให้ก็ได้นะเมียครับรถสิบน่ะ
<laughs> พร้อมแล้วครับทุกอย่างพร้อมแล้วครับ ดูว่าจะดึงขึ้นไหมครับ ครับโอ้โหครับโอ้โหครับโอ้โหแรงมากเลยครับแรงโคตรโคตร แรงมากแรงมาก สุดยอดครับ
อยากคุย
โอ้ย สีโพยครับสีโพย
พี่พอย พี่รวย
สีโพยสองร้อย สีโพยสีโพย สีโพยสองร้อยสีโพยสองร้อย เข้าไปไม่ได้